มาถึงแล้วนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 5 5 5 ที่บึงกาฬนะครับ ตรงข้ามกับแขวงบริคำไซ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะข้ามยังไงเพราะว่าไม่เคยข้ามขัวเลย ข้ามแต่ทางแม่น้ำอย่างเดียว
เมื่อมาถึงด่านต้องซื้อตั๋วรถโดยสารของบขส.รถบึงกาฬบริคำไซ เพื่อข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ค่ารถจะอยู่ที่ 25 บาทเท่านั้นเองครับ เมื่อท่านทำเรื่องเพื่อข้ามประเทศกับตม.เสร็จก็ออกมารอรถโดยสารในชานชาลาด้านนอกได้เลย ผมข้ามในวันที่ 2 มกราคม มีผู้ใช้บริการรถโดยสารมากเกินไปนะครับทำให้ต้องรอนาน แต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยได้ เพราะว่าด่านเพิ่งเปิดใหม่ๆนี่เอง พอมาถึงประเทศลาวออกมาก็จะเจอรถโดยสารมินิบัสสีเขียวไว้บริการเพื่อเดินทางจากขัวมิตรภาพไปบขส.ปากซัน นอกจากนั้นยังมีรถ3ล้อโดยสารไว้รอบริการอีกด้วย จังหวะนี้ลูกสาวผมคงจะพูดว่า รถเป็นหยังล่ะพ่อตู้คือได้อยู่คักแท้ให้หนูลงไปซอยบ่จักหน่อยก็ยังดี เอา โอ้ยบ่ติดซ้ำมันก็เป็นจั่งซี้น้อ
ไปลงมานี่เอามา
มันสิได้ไปบ่ล่ะพ่อ
โอ้ย อันนั้นละบ่ค่อยว่า
ค่ารถโดยสารมินิบัสสีเขียวจะอยู่ที่ 15,000 กีบ หรือ 25 บาท ส่วนรถโดยสาร3ล้อของเราจะอยู่ที่ 50,000 กีบ หรือประมาณ 80 บาท เท่านั้นเองครับ
มีคำเวียงเมืองนอกนาคร มหาวิทยาลัยได้เจ้าของอยู่แล้ว
สดชื่นแล้วเหรอลูก
สดชื่นแล้ว
สดชื่นแล้ว
หนูจะแกะขี้ดังแล้วนะ
จะอมนิ้วแล้วก็แกะขี้ดัง
ใช่
ในวันเดินทางกลับเราเลือกที่จะใช้บริการของรถมินิบัสสีเขียว เดินทางจากบขส.ตลาดปากซัน ไปยังขัวมิตรภาพ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร เท่านั้นเอง ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปยังด่านตม.ฝั่งลาว
โอ้เป็นวงเวียนเลย
ก็จะเจอวงเวียนขนาดใหญ่ ที่ประดับไปด้วยธงชาติลาวอย่างสวยงาม
โอ้วงเวียนเลย
และนี่ก็คือวิวจากรถโดยสาร บนสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ